มื้อนี้น้องมิวกับน้องวิวหยุดโรงเรียน
ดีทุกคน มื้อนี้น้องมิวให้ไหนได้มือให้ไม่เป็นแก่เอ็ดเวียกเพื่อซอยกัน ไปกันเลย
น้องมิวบอกว่ามื้อนี้สิมาเฮ็ดทอดไข่ไปซื้อไข่ก่อนน้องมิวบอกว่าเฮ็ดทอดไข่แล้วแล้วแล้วก็สิมาเฮ็ดเวียกเฮือนนำกันกับแม่เพชรและก็ต้องบ่พลาดเนาะเวลาไปซื้อหั่นซื้อนี่ก็ต้องได้ขนมติดมา
น้อง
น้องมิวก็เป็นคนที่เวลาเฮ็ดหยังก็อยากเฮ็ดนำ
น้อง ทอดไข่ก็บ่ใส่มักเผ็ดเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยกินนำ
อยู่เฮือนก็มีหยังก็กินอันนั้นน้องสาวก็เป็นแม่ลูกอ่อนคือกัน
น้อง
และนี่ก็คืออาหารของแม่ลูกอ่อนต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดเฮือนตอนนี้ก็มีแต่แม่ลูกอ่อนเอฟ
อยู่ มี
ซี ถามมาว่าแม่บ่ได้มาหาอยู่กรุงเทพบ่เฮือนแว่นมันก็ยุ่งก็ยากเนาะแว่นก็เลยบอกว่าบ่มาก็ได้เดี๋ยวให้น้องเชอใหญ่จังเอาไปเยี่ยมเอาแต่สมัยนี้มันโทรเห็นหน้ากันได้บ่มีหยังเป็นห่วงหลายกินข้าวแล้วก็กล่อมลูกนอนพุ่นน้องสาวแว่นกับลูกสามพุ่นได้ลูกดกได้ลาวนะ
อยู่ เดี๋ยว ไข่ ก็เลยเนาะ ลูกหลับลูกหยังแล้วเราก็หาเวลาเฮ็ดเวียกเรือนเวียกซานซักเครื่องซักของ
อาเด็กน้อยสามโตนี่ก็ใหญ่พอฮู้ความแล้วเนาะก็ลิ้นพอเขาบอกเลี้ยงน้องให้ก็เลี้ยงให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วลูกเราก็ตื่นพอดีแต่เช้าจนค่ำเราก็ยังใส่ชุดนอนคือเก่าเราก็บอกว่าสามคนพอแล้วปิดอู่ส่วนอีกคนนึงที่เป็นผู้ชายน่ะเป็นลูกของเอื้อย
เขา ตั้ง ส่วน หลาน
ยายขันก็มีแต่ผู้หญิงเนาะผู้ชายคนเดียวน้องเชอเกิดตำหลังหมู่เนาะก็ไล่ๆกันไปมื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะเราว่าเมื่อยแฮง
น้อง นี่ เอา